ครับตรงนี้คือยามค่ำคืนของเรานะที่เราเตรียมตัวที่จะรื้อตัว form trailer ที่อยู่ด้านบนนะครับนี่เราอยู่ด้านบนของ เอ่อ the deck slab นะครับเดี๋ยวเราต้องการจะรื้อตัว A-Frame เนี่ยลงไปแล้วเพื่อที่จะย้ายไป อีกสะพานนะครับ เบรกไปที่ห้าตัน ตอนนี้ นี่คือทีมงานนะครับที่เรา เอ่อรออยู่ตอนนี้เวลาสองทุ่มนะครับ มันกระบา โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มรื้อ form trailer ตัวบนแล้ว พี่ว่ามันใกล้เหรอ แต่ผมดู มาผมมันตกโอเคโอเคผมผมเห็นแล้ว ต้องรอให้ป่าชูดูก่อนนะ จับพลิกเลยดันเลยดันเลยให้ล้มเลยนอนเลย โอ้ทีมงานฝั่งนี้ยัง เขาแบกไปอยู่เลยนะครับวันนี้ทำโอกันเต็มที่นะครับ เฮ้ยช่วยฝั่งนู้นหน่อยดิ ไปไหน โอเคโอเค เอาฮัลโหล โอเคโอเคสวัสดีครับเอา formwork เหรอ โอเค good good เดี๋ยวผมเอา chain block ก่อน อืม ตอนนี้หลุดหมดแล้วนะครับ เปิดไป โอเคสวิงขวานิดๆ ขวานิดนึงโอเคโอเคสวย ขวาหน่อยๆขวาหน่อยๆ เออเหมือนกันทุกคน จริงๆ โอเคค่อยๆไปนะครับป๋า เอาไปเลียนอนอยู่ด้านล่างก่อนเลยเลยครับเดี๋ยวค่อยจับใหม่ เลียงไปเลยแล้วจับ จับได้ไหมจับหูตรงกลางขึ้นมาสองหูอ่ะ อ๋อติดขาเอาเบ็ดนิดนึงป๋าเบ็ดนิดนึงเดี๋ยวต้องไปแจงจับตรงไหนเนี่ย มันจะจับตรงคู่ในอ่ะ ไปอีกตัวแล้วครับ ทีมงานล่างรับไปนะครับตอนนี้เหลือตัว A-Frame ตัวสุดท้ายครับตั้งเด่นเป็นสง่าเราใช้ตัว เอ่อลอกดึงเอาไว้อยู่นะครับ นี่ฮะเหลือตัวสุดท้ายนะครับ โอเคครับ ค่ำคืนนี้เราก็จะจบ การรื้อถอนตัว A-Frame ตัวด้านบน Deck Slab นะครับเดี๋ยว เราก็จะเริ่มทยอยขนย้ายไปที่สะพานอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็น pier table ที่หนึ่งนะครับ เอเอ pier table เอ้ยไม่ใช่ form trailer คู่แรกจะย้ายไปนะครับแต่ form trailer อีกคู่หนึ่งยังอยู่นะครับว่ายังไม่เสร็จ ซึ่งจะรอการบรรจบ closure อยู่นะครับ น่าจะภายในสิบห้าวันนี้น่าจะได้บรรจบนะครับ อ่ะตัวสุดท้าย หลวมไหมพี่มันนั่งแล้วโอเคมันนั่งแล้วพอ
ครับตัวนี้ห้าตันครับ
แหมเสียงจอดเลยนะโอเคสักครู่ เอาตีเอาค้อนตีบาร์ด้วย มันจะหลุดแล้วนะไอ้พวกนี้
มึงยกสูงเลยใครจะไปยกกับมึง
ป๋าตอนนี้ อ่าตั้งบูมหน่อย ตั้งบูมเลยเอ้า วิ่งขวาเลยครับ สวิงขวาสวิงขวา โอ้โหวันนี้เสียงแหบเลย โอเคครับเสร็จแล้วครับชีวิตลูกผู้ชายชื่อไอ้แผนทำงานกลางคืนอย่างนี้แหละครับ กับทีมงานชาวเมียนมาและไทยแลนด์ร่วมกันนะครับวันนี้ กว่าจะได้ จบงานนะครับวันนี้ โอเคข้างล่างรับ โอเคครับโอเคครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ช่วยกันทำงานคืนนี้จะสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับผม สวัสดีครับ มิงกะลาบ้าโอเค welcome to Thailand Good night. <laughs>